หนึ่งในบทวัดใจเวลาเราเรียนคณิตศาสตร์ว่าเราจะหลุดควายหรือว่าปัญญาอ่อนไหมนะครับก็คือบทพหุนามทำไมบทหัวควยนี่มันถึงสำคัญกูเล่าให้ฟังง่ายๆอย่างนี้แล้วกันมึงอาจจะเคยเรียนบวกลบคูณหารตัวเลขมาทีนี้แม่งก็อาจจะเอาบวกลบคูณหารตัวเลขไปต่อยอดสิ่งที่เรียกว่าพหุนามพหุนามเนี่ยมันเป็นก้อนเหมือนกับอะไรบางอย่างที่มึงอาจจะถ้าคุ้นกันตอนประถมหรือมัธ อนุบาลมันก็จะเป็นแบบหน่วย ทีเนี้ยสำคัญยังไงนะครับถ้าสมมุติว่าบทนี้มึงเกิดอาการควยถอกขึ้นมันจะลากไปชิบหายมีควยในบทไหนบ้างก็1อย่างเช่นการแยกตัวประกอบพหุนามถ้าเบสิกพหุนามมันไม่ได้แยกตัวประกอบพหุนามก็จะแน่นอนครับขี้ yes หรือบทที่มันอาจจะฟังดูไม่ค่อยเข้ากันแต่อาจจะเข้ากันก็คือบท ปีตาโกรัสปีตาโกรัสเนี่ยมันก็จะอาศัยหลักการยกกำลังสองมีตัวพหุนาม x พหุนาม y เพื่อสร้างความสัมพันธ์สามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมถ้าน้องไม่ได้ตรงนี้ก็อาจจะมีอาการขี้ yes เหมือนกันและ3ถ้าเอาไปขยายในเรียนต่อเรื่องที่สูงขึ้นเช่นแคลคูลัสถ้ามึงไม่มีความเข้าใจพหุนามเลยว่าพี่ x ลบ x 2ส่วน x x ส่วน2บวกกันบวกลบคูณหารกันได้อะไรก็จะขี้ yes เหมือนกันนี่คือความหัวควยที่เกิดขึ้นเพียงแค่เราไม่เข้าใจพหุนามนะครับการแก้ไขวิธีการที่ไม่เข้าใจพหุนามแก้ได้ง่ายๆก็คือมึงต้องลงไปได้ถึงรากว่ามึงผิดพลาดหรือขี้ yes ในเรื่องไหนนะครับน้องการแก้ปัญหานี้สามารถทำได้หลายแบบเลยนะครับก็คือไอ้เหี้ยอาจจะหาหนังสือมาอ่านลองดูคลิปสอนฟรีต่างๆมากมายของช่องทางอื่นหรือช่องทางกูก็ได้หรือจะเอาทางลัดแบบสบายใจหน่อยก็สมัครคอร์สเรียนของช่องทางอื่นหรือช่องทางกูก็ได้คอร์สเรียนเกี่ยวกับพหุนามช่องทางกูก็จะมีเป็นคณิตม.ต้นกับคณิตรวบรัดม.ต้นสนใจทักลิงก์จิ้มไลน์แอดข้างบนนี้แอดแมทพี่เตเต้และทักมาสอบถามราคากันได้ถ้าเราสนใจแล้วเจอกันในคอร์สครับเด็กเปรตสวัสดีครับ